Und schon green.
อ๋อ
คู่ปะทะคู่พิธีสัจใจไม่คู่ปะทะ
อ่าช่วยกันเอาของขวัญมาวางค่ะ วางดีๆ อีกกี่ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบห้า
Nein. Später.
อีกอีกสี่ชั่วโมงค่ะ
หนูอยากเปิดอันหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้น่าสงสารจังเลยเว้ยแต่ว่าต้องรอถึงเวลาเหมือนตอนที่เราไปหาโอมาไง
ค่ะ
ปกติแล้วบ้านเราจะ
ภาษาเปิดเลยนะ
โอ้
Später, Selina, noch nicht.
Später กินข้าวเย็นเสร็จก่อนแล้วก็เปิดเหมือนตอนที่ไปบ้านโอมาไงคะ
Ja.
ทานมื้อเย็นกันเสร็จแล้วก็เด็กๆก็แกะของขวัญ
Hm?
Und das war
ป้าช่วยแม่เก็บบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้กินข้าวเย็น
Meine
ฮะ
mein rotes Haar,
มาเร็วมาเก็บบ้านก่อนเร็ว
blau, mein gut blau,
อืม อืม
mein orange blau.
เอา
Hm?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนาะวันฉลองคริสต์มาสกันค่ะ ก่อนที่จะพาเด็กๆไปแกะของขวัญก็เดี๋ยวจะทานมื้อเย็นกันก่อนค่ะทุกคน คนนั้นกินไปแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานมื้อเย็นด้วยกันนะคะ โอ้โหคนนั้นร้อน กินอะไรวันนี้กินชีสอีกแล้วค่ะ เด็กๆชอบมากกับชีส โอเค มาเลย
Ja, französische Schweiz.
อ๋อ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ประมาณนี้ค่ะ มันกึ่งๆเนาะ ก็วันนี้จะกินเป็นชีส น้องแก้มได้หรือยัง เดี๋ยวใส่ให้น้องแก้มก่อน แก้มเอาอะไรอีกคะ นี่ค่ะแผ่นชีส
เออ
เด็กๆชอบ
เอาแค่ชีสดีกว่าค่ะ
ไม่เอา เอาผักด้วย
โอเค
ใส่เห็ดไปด้วยอะ ปกติ
กับ
อ่า จริงๆแล้วต้อง ตอนนี้ต้องไปทานมื้อเย็นกับบ้านปู่ย่าแล้วนะคะทุกคน เอา เอาแตงกวาไหม
เอาค่ะ แต่ว่าไม่ใส่ในชีส
ใส่ในนี้สิ นั่นเลยค่ะ วันนี้ก็เลยต้องกินอยู่แค่ที่บ้านค่ะทุกคน
หนูเอาแตงกวา
เอาแตงก วานี่
Ah, deins ist gleich fertig. Fertig, fertig. So. Ah.
โอ
Darf ich
นี่ค่ะ
้
เป็นชีส
schon mal zu?
กินครั้งแรกที่บ้านย่า
Jetzt sagte.
มาปีแรกเลย นี่แหละ ก็ได้กินครั้งแรกที่นั่นแหละค่ะ ช่วงคริสต์มาส
Darf ich schon mal schauen?
เขา
Ja.
จะฉลองกันแล้วก็จะทำอาหารทานกันประมาณนี้ค่ะ
Und äh,
ส่วนใหญ่เมนูนี้
ja,
Ah.
<laughs> โอ้โหป๊าป๊า
das wäre gleich runter.
ส่วนใหญ่เมนูนี้จะกิน ช่วงช่วงหน้าหนาวค่ะ
Ja, wenn ich.
ที่ป๊าป๊าบอกนะก็จะกินช่วงหน้าหนาวนี่แหละค่ะ ป๊าป๊าอันฟัง
Hm? Ich hab, hab schon angefangen, schon drin.
ฟังยัง โอ้ โอเค
อือหือ
ถ้ากินใส่ไปเลยอยากกินอะไรก็ใส่ไป
<laughs>
จับกุ้งทำอะไรคะ เอาไปทอดบนนี้เหรอคะ
อืมอืมแม่ใส่ในนี้
อ่า
มา กินกับมันฝรั่ง แตงกวาดองอันนี้จะใส่น้ำผึ้งด้วยค่ะ มันจะออกหวานๆยังน้องกันยังยังรอก่อน คนนั้นกินใหญ่เลยคนนั้นหิวตั้งนานแล้วน่ะนะ
<laughs> หนูก็หิวตั้งนานแล้วค่ะ
Mhm.
ดูค่ะ กินใหญ่เลยเอ้า เซรีน่า อร่อยไหมคะ
<laughs>
วันนี้คริสต์มาสค่ะก็เลยทุกคนจะใส่สีแดงกันหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แดงเขียว
Mhm.
คนนี้ไม่มีชุดแดงค่ะจะมีหมวกแดง <laughs> ส่วนแม่ใส่สีเขียว อืมยังไม่เสร็จเลย โอ้ดอ
มาจ๋า
Noch ein bisschen.
อืมโดอีกนิดนึง ขาอะไรลูก
หนูเอาอันนี้
<laughs> จะเอาอันไหนเหมือนกันนี่แก้วผู้ใหญ่มันจะต้องบางๆแก้วเด็กมันจะต้องอันหนาๆ หืม
อืมอืม
หนูจะเอาอะไร
อันนี้
อันไหนคะ
อันนี้
โอ้อันนั้นเหรอ
อือฮึ
มันขมนะ
Sechs?
อือฮึ
Darfst du noch nicht.
พี่แก้มก็ไม่เอาเด็กกินไม่ได้หรอก
Ist noch nicht für dich.
อืม
Und für mich.
ขม เด็กต้องกินน้ำมีก๊าซ
อืม
ซิมเบอร์เซรี
Wohl.
Zum
นา
Wohl.
เซรีนาเอา
Was? Wohl?
Mm.
Nein?
Bei mir kann ich nicht.
Wohl. No.
ซิมเบอร์ โอ้ย
Mm.
เอาชีสค่ะ
เอาอะไรอีกใส่อะไรด้วย ใส่หมดทุกอย่าง
เอ่อ พี
แม่จ๋า
เอากุ้งด้วยค่ะ
แม่เอามือหยิบให้
หนูเอากุ้ง
น้องเอากุ้งด้วยเหรอลูก น้ำแม่ใส่ให้สเปคไหมแก้ม
อืมเอาค่ะ
แม่จ๋า
ขา
หนูเป็นผู้ใหญ่
ใส่เยอะ
หนูเอาอะไรนะ
หนูเอา
อืม
ผู้ใหญ่
หนูเอาแบบผู้ใหญ่
Mhm.
จะย่างกุ้งให้ เด็กๆอืม
Aber es glaube noch nicht so warm. Ah, doch, kommt.
Yes เอาโอเค
Dauert ein bisschen.
อือฮึ ค่ะนี่ไงของแม่เสร็จแล้ว หนูเอาอะไรลูกเนี่ยเดี๋ยวแม่ทำให้
เป็นผู้ใหญ่
หนูกินผู้ใหญ่อะ
อือฮึ
เออหนูเอาโคล่าไหมล่ะวันนี้แม่ใจดีแม่ให้กินโคล่าเอาไหม
เอาค่ะเอาค่ะ
ไปเอาขวดโคล่า
เป๊ปซี่ น่าจะมีแค่เป๊ปซี่นะคะ
เรามีโค้ก
อ๋อโอเค Willst du auch Cola?
แม่แม่ไปเอาโค้กให้มา เร็ว มาป๊าไปเอากุ้งมาจาก ช่องฟิตให้มาแช่น้ำแล้วถึงเห็นว่ามันเป็นตัวเล็ก
ตอนแรกดูใหญ่ๆเหมือนเท่านี้ค่ะ
หืม
ตอนแรกดูใหญ่ๆเท่านี้
<laughs>
ชีสหนูเป็นหรือยังคะ
ลองเขย่ามันสายได้ไหม อันดู อีกนิดนึงอีกนิดนึง อืมอร่อยมากเลยเนาะรีบกินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้
เอาแตงกวาค่ะ
เอามือหยิบ
เอา
<laughs> รีบกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้แกะของขวัญใครจะแกะของขวัญ
อันนี้กุ้งและ
Ja! หนูค่ะ
เทน่าแกะของขวัญไหม
เชน่าล่ะ
ว้าย
ยูฮู
Nach dem Abendessen.
<laughs>
Juhu! Aber schade, dass dann Heiligabend
หืม
und Weihnachten schon vorbei ist. Aber Weihnachten sind ja noch zwei Tage.
Ja.
อื
Aha.
ม
Achtung, heiß, Blasen,
ไหนบอกว่าอิ่มแล้ว
Pusten.
ฮะ คนนั้นน่ะอิ่มแล้วทำไมไปนั่งกินอีกล่ะ ฮะ อิ่มไหนบอกอิ่มแล้วนะคะ
หนูเอ็ม
หนูอิ่ม <laughs> หนูอิ่มแต่ว่าหนูไปนั่งกินกับป๊าป๊าตรงนั้นได้ไงล่ะลูกฮะ อิ่มยังไงเนี่ยน่ะ
Ja.
เว็บ
ไหนดูพี่แก้มอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเดี๋ยวรอเก็บโต๊ะก่อนน่าจะได้
Mein Bauch tut weh.
แกะของขวัญ
Ja. Hast du zu viel gegessen?
แม่ก็อิ่มแล้ว
Willst du noch mal Käse?
อ๋อ
Yahoo! Ich freue mich.
อีกไฟ
Au, ich freue mich, ich freue
ให้นั่งดีๆ
Ich bin umgefallen. Ich bin
mich.
มาบอกก่อนบอกพี่ๆก่อนจะทำอะไรคะเนี่ย
umgefallen. Die Katze.
จะแกะของขวัญแล้วค่ะอันไหนของใครแกะอันไหนก่อนเอาแกะอันนี้ก่อนเลย
อันนี้อยากแกะอันนี้ค่ะ
นี่นี่แกะอันนี้เหมือนพี่แก้ม
อยากแกะอันนี้ค่ะ แกะเลยค่ะ
แกะเลยนี่แกะแกะแกะ
Ladybug Überraschung Ei Danke
ดังเค
Bitte. <laughs>
Danke.
อืม
Hast du auch Ladybug?
อืมเอาแกะกันใหญ่เลยเอา เอา
<laughs> Cool.
อืมโอ้คนนี้ล่ะ
Ladybug.
เออขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะป๊าป๊าหรือยังคะ
Danke.
Danke.
เอออันนี้ของใคร
ของหนู
Ich habe Ladybug lange nicht mehr gesehen. Immer vier drin.
Ja?
Musst du erst mal gucken, guck.
อืม
Ich habe irgendwie da zwei gelesen, zwei von.
Ach, da sind nicht zwei drin.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยคนนี้แกะใหญ่เลยคนนี้ได้กี่อันหนึ่งสอง
Du musst hier lesen.
สาม อีกไหมมีอีกไหม สี่อันโอ้โหเอาแกะอีกมีอันไหนอีกคะเอาเอาใส่กล่องไว้ก่อนใส่กล่องไว้ ก่อน
Ich hab keine nur.
แกะกล่องก่อนนั่นน่ะ แกะกล่องของขวัญแล้ว
Da ist Ladybug.
อ่ะฮะ
Mal.
อืม เอาดูใหญ่เลยเอา จะประกอบได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ค่ะ โอ้ยใครจะแกะกล่องของขวัญอันใหม่อีกนะอันนี้เก็บไว้ก่อนไหมคะ
Zum Spielen und zum Drehen.
อ๋อ zum Spielen und zum Drehen มีการอ่านแล้วบอกว่าอ๋อเอาไว้หมุนหมุนเล่นวะเดียโอ้ยคนอะไรอ่านหนังสือก็เป็นไหมฮะไว้แกะพรุ่งนี้แกะวันละไข่แกะวันละไข่แกะกล่องใหม่เร็ว
Oh, Selina.
โอ้เซรีน่าได้อะไรเนี่ย
Hm.
Mhm.
ไหนดูสิ
Knete.
โอ้ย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 
ดินน้ำมัน
โอ้ย
Play-Doh.
ว้าวเอ้ยให้พี่ๆดูสิได้อะไรของน้องน่ะมันคืออะไร
โอ้ Was ist das?
Mhm.
อุ้ยแป้งโดค่ะให้พี่ๆดูสิฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Play-Doh.
Leo.
สวยไหมคะ
<laughs> Eine Massenmaschine.
อ่ะแกะค่ะคุณ
ค่ะ
แกะเลยแกะเลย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 โอ้โอ้โอ้
Ja! Danke!
อะไรคะบอกพี่ๆสิ
<laughs> Bitte.
หนังสือค่ะ หนังสือที่หนูชอบ
โอ้
Die magisch, die Schule der magischen Tiere.
<laughs>
<laughs>
ป๊าป๊าสั่งมาให้ค่ะหนังสือของน้องแก้มเดี๋ยวไว้ไปอ่านกับพี่แก้มตอนนอนนะ
Äh.
โอเคแกะชิ้นต่อไป
Wow.
ป๊าป๊า
Ja. Mhm.
ไหนดูสิ
Was ist im Kino?
Kommt, vielleicht kommt die Schule der magischen Tiere im Kino.
เดี๋ยวแม่ไปเอาอันนี้
Im Kino als Film.
Ja.
Oh, aber so viele Menschen.
เซรีน่ามา
Na, im Moment ist Lockdown, da geht's nicht.
Hm.
แม่แกะอันนี้ ให้
Vielleicht gibt es davon ein D V D.
Vielleicht, ja.
Willst du mal aufmachen? Okay. Willst du mal das hier ausprobieren zu spielen? Darf ich mitspielen? Ja. Okay.
เอาแกะเลย
แกะเลย
กล้องมันไม่ตรงนะแม่ขยับกล้องไป
<laughs>
โอ้ย
Oh, was ist denn das?
โอ้ย
Hä, was ist das?
โอ้ย
Selina!
โอ้ย
Was ist denn das? Ein was ganz, das ist was ganz
Toniebox.
ฮะคืออะไรลูกคืออะไร
Besonderes. Was ist das?
ว้า
Toniebox.
Oh, woher weiß sie das?
หนูรู้จักเหรอ
<laughs>
น้องรู้จักเหรอ
หนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่เคยบอกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าโทนี่
ว้าวโอ้โห
โอ้ auspacken.
โอ้โห
Was ist da?
Soll ich?
โอ้โหอุ้ยแกะใหญ่เลยชอบไหมลูก ชอบไหมคะ
Gefällt dir das? Mhm. Erst.
Toniebox.
Tony Box ขอบคุณค่ะหรือยังแกไปเอามีดมาแกะให้น้องเลย
Gleich darfst du das machen. Sag danke.
Danke.
ขอบคุณใครคะขอบคุณใครลูก
หนู
หนูขอบคุณใครเหรอหนูน่ะโอ้โหโอ้โห
Katzenfigur.
ว้าวไหนดูให้พี่ๆดูสิ
Eine Geschichte.
ให้พี่ๆดูมันเป็นอะไรข้างใน
So fast wie Buch, aber man kann nicht selber lesen.
อืม
Miau.
Warte, Selina, darf ich mal?
อ๋อ
Hm? Was ist das? Warte, darf ich mal?
ช่วยกันแกะใหญ่เลยเอ้าช่วยกันแกะใหญ่เลยเอ้า มันคืออะไร เป็นหนังสือหรือว่าอะไร
อืมเป็นเขียนว่ามันคืออะไรค่ะ
บอกไหมว่าคืออะไรข้างใน โอ้โห
Papa, das Musik ab drei Jahren.
ชอบไหมลูกเซรีน่ะ
Musik. Mhm. Keine Geschichte. Roboter, hoffentlich ist das ein Roboter.
Ist da Roboter dran?
ไวส์นิส
Okay. Ja!
มันคืออะไร
Robot!
โอ้ โอ้ โอ้
Ja! Danke!
โอ้โห ตัวใหญ่เกินละ
Mhm.
Darf ich schon heute anfangen zu bauen, wenn das da
ฮะ
Ja, darfst du auspacken.
อะไร โอ้ยคนนี้เหรอคนนี้มา กินช็อกโกแลต
Ich habe einen Roboter, Selina. Guck mal.
เอาแกะเร็วๆแกะแกะแกะ
เป็นแบบเกมค่ะ ต้องใช้
หืม โอ้ดีใจดีใจ
เอามีดมาแกะตรงนี้ค่ะ Vielen, vielen tausend Dank. <laughs>
คนนั้นเราไม่สนใจอะไรเลยคนนั้นอ่ะ โอ้ดีใจได้ของเล่นถูกใจไหมฮะ
ไม่ใช่แค่ของเล่นนะคะ ก็เรียนเหมือนเอ่อ
Oh!
ต้องทำอะไรที่มันเอ่อยากนิดนึงอะค่ะ
อืมอันนั้นอ่านอะไรล่ะคนนั้นอ่ะ
Nur mit Black.
อ๋อแคทเนอร์มิดแบล็กหมดแล้วของเด็กก็มีแค่นี้แหละค่ะนิดหน่อย ถูกใจไหม
มากเลยค่ะ
เซรีน่าของขวัญถูกใจไหมคะปีนี้ ถูกใจไหมคะ
ใช่
มีหนังสือที่หนูชอบแล้วก็ตัวการ์ตูนที่หนูชอบแล้วก็อันแบบหนูอยากได้ค่ะ
มีแต่ของถูกใจทั้งนั้นเลยค่ะ คิดไหมว่าแม่จะซื้อให้
หลุดเลยนะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าดูในในหนังสือน่าจะแพงมากเลยค่ะ
ไม่คิดว่าแม่จะซื้อให้เว้ย
Ladybug.
นี่
เสร็จแล้วค่ะ สองชั่วโมง น้องแก้มกับป๊าป๊าสองคนค่ะ
ยากมากค่ะหนูบอกว่ายากมากเลยค่ะ
เออ ใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะประกอบหุ่น
เซน่า
ยนต์
halt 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 was machst du?
โอ้โอ้โอ้ไหนดูสิ
Hä? Was machst du?
โอ้โอ้
ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ
ตัว
แต่ว่าต้องโหลดแอปก่อนค่ะ
อ่าฮะอันนี้ยังเพิ่งเพิ่งประกอบเสร็จค่ะยังไม่ได้โหลดโปรแกรม
ฮะ เฮ้
ถ้าถ้าถ้าเราซื้อมากันสองคนทำไมเราจะประกอบได้ถ้าไม่มี
ย
Hey, Ladin.
ป๊าป๊า ยากมากเลยเนี่ย
Hallo.
แม่จ๋าก็ต้องแข็งแรงมาก
สำหรับวิศวะ สำหรับวิศวกรเปมิกาเนี่ยเปมิกาเป็นวิศวกรในอนาคตนะ
Das ist gerade zu laut.
ฮะ
<laughs>
เออใช่เสียงดังจริงแหละ
Hey, was soll denn da?
สนุกกันใหญ่เลยเอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Rebecca, klatsch mal so.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.